울 뻔했네.
ยังไงก็ขอบคุณมากเมื่อกี้เกือบร้องไห้เลย
아, 어, 안 울었어.
ไม่ได้ร้องค่ะไม่ได้ร้อง
음. 아, 예전에는 안 그랬는데 이상하게 요즘에는 참 마음이 그래요.
แต่ก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับแต่ไม่รู้ช่วงนี้เป็นอะไรอะค่ะเมื่อกี้เกือบร้องจริงๆ
คือผมเชื่อว่าเมื่อกี้คุณไม่ได้ร้อง คนไทยเขาเรียกว่าคอเบ้า
음. 음. 아,
แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะจริงๆแล้วสิ่งที่น้องๆอยากทำให้คุณ เพราะเขาต้องการที่จะบอกว่าเขาจะเป็นกำลังใจให้คุณ
อืม
ยืนข้างๆคุณตลอดไป เพราะว่าเขารู้ว่าคุณเหนื่อย
음, 항상 열심히 일해주시고 가끔은 힘든 거를 알고 계시니까 항상 옆에서 응원해주고 있다는 거를 알고 알, 알려드리고 싶었어요. 그 래서 이렇게 준비를 하셨대요.
ครับ
그러니까
ครับ เมื่อไหร่ที่คุณเหนื่อยแค่คุณมาที่เมืองไทยคุณจะได้ชาร์จพลังครับ
음,태 국에
พร้อมกับกลับไปสร้างผลงานดีๆให้น้องๆเขาได้ติดตามอีกครับ
올 때마다 충전 가득 하셔서 한국에 가셔서 또 열심히 일했으면 하는 마음에서 오 실 때마다 충전해 가시라고요.
그 러 아, 그러니까 참 그게 느껴져서 참 그런 것 같아요. 마음이 음, 아,
เขารู้สึกได้อะค่ะ
참,
ครับ
รู้สึกได้ถึงความรักของทุกคนนะคะ
참
ครับ
정말 고맙고 제가 일 년에 한 번은 꼭 여러분들 만나러 오겠다고 약속드릴게요. 그리고 음.
ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะเขาก็บอกว่าอยากสัญญาจริงๆนะคะว่ายังไงเขาก็จะพยายามเต็มที่นะคะเพื่อที่จะมาหาทุกคนอย่างน้อยหนึ่งปีหนึ่งครั้งค่ะ
ครับ ครับ เราจะไม่ซึ้งแล้วเนาะเพราะเดี๋ยวพิธีกรน้ำตาไหลด้วย
엠씨분 울 뻔했대요.
ขนาดคุณหัวยุ่งคุณยังน่ารักเลยครับ
머리가 지금
นะฮะ เอาล่ะแต่ตอนนี้ครับเดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่จะลากันไปวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ผมมารับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับรวมไปถึงขอบคุณน้องๆทุกคนด้วย
일단 너무 감 사드리 고요.
แต่บนเวทียังไม่หมดตรงนี้ เพราะว่าคุณ Lee JongSuk จะร้องเพลงให้ทุกคนฟังด้วย
마지막으로.